สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังน้องแบมนะคะ วันที่ฝนตกนะคะ เราจะพาน้องแบมไปอาบน้ำกันนะคะ น้องแบมเล่นเละเลยวันนี้ ไปเจอกันที่อ่างอาบน้ำเลยจ้า น้องแบมเดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ มาดูกันที่อ่างอาบน้ำเลยจ้า แวะถูต้นไม้ก่อนนะคะ คันมากเลยตอนนี้แวะถูต้นไม้ก่อน น้องแบมกว่าจะอาบน้ำได้นะคะ เดินรอบสามรอบก่อนนะคะ หาที่ถูก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังจะอาบน้ำนะคะ คันเหรอลูก ถูอะไรขนาดนั้น ดูน้องแบมนะคะ คงจะคันน่าดูนะคะ สนุกเลยวันนี้อาบน้ำ